มาติดตามข่าวที่น่าสนใจกันในวันนี้ครับ วิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีครับได้จัดโครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนเพื่อให้ความรู้วิธีการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้กับประชาชนและมอบเครื่องมืออุปกรณ์ในการซ่อมให้กับตัวแทนศูนย์เจ็ดตำบลครับ ที่เทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์จังหวัดจันทบุรีได้จัดโครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนโดยนายณรงค์ธีระจันทรางกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดท่ามกลางหัวหน้าส่วนองค์การบริหาร คณะครูนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคและประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงจำนวนกว่า สองร้อย คนเข้าร่วมในพิธี หลังเสร็จพิธีเปิดรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรแก่ผู้เข้ารับการอบรมวิชาชีพช่างชุมชนและมอบเครื่องมืออุปกรณ์ในการซ่อมให้กับตัวแทนศูนย์ตำบลจำนวนเจ็ดศูนย์ โดยโครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนทางวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีได้รับผิดชอบในการให้บริการแก่ประชาชนให้ความรู้ในพื้นที่ศูนย์เจ็ดตำบลได้แก่ศูนย์เทศบาลตำบลแสลงศูนย์เทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์ศูนย์เทศบาลตำบลซึ้งศูนย์องค์การบริหารส่วนตำบลตะปอนศูนย์เทศบาลตำบลพลิ้วศูนย์องค์การบริหารส่วนตำบลคมบางและศูนย์องค์การบริหารส่วนตำบลบางสะเก้า โดยกำหนดภารกิจทั้งสี่คือซ่อมส่งเสริมสร้างฝึกเริ่มดำเนินการตั้งแต่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำหรับการจัดโครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนในครั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาได้ทำตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลในการขยายบทบาทศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนและสถาบันอาชีวศึกษาเพื่อให้คำแนะนำถ่ายทอดความรู้แก่ประชาชนให้รู้วิธีการใช้การดูแลรักษาและพัฒนาทักษะช่างชุมชนให้สามารถซ่อมบำรุงเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวเรือนสามารถนำไปประกอบอาชีพและยังลดรายจ่ายให้กับประชาชนตลอดจนสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างสถาบันนักศึกษากับชุมชนในการถ่ายทอดความรู้และพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนอีกด้วย
ผมขออนุญาตพูดตรงๆบางอย่างอาจจะฟังดูไม่ค่อยสู้สบายใจผมอยู่เนื่องจากอยู่จนจะเป็นคนจันทบุรีอยู่แล้วแล้วก็มีความรู้สึกว่าคนบ้านเราเนี่ยไม่ถนัดเลยงานช่างเป็นเรื่องแปลกแต่เราเก่งหลายเรื่องเช่นเรื่องการปลูกต้นไม้ งานเชิงศิลปะมีความถนัดสูงมากแต่งานเชิงช่างมีน้อยทีนี้ ถามว่าถ้าหากว่าเรามีโอกาสสร้างพื้นฐานอย่างนี้มากๆขึ้นเนี่ย ก็ จะเป็นฐานในการพัฒนาอย่างอื่นเพราะเหตุว่าเนื่องจาก อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราเป็นเจ้าของผลผลิต เราเป็นเจ้าของผลผลิตทางการเกษตรก็ต้องมีการแปรรูป การแปรรูปเนี่ยถ้าไม่มีความรู้ทางช่างก็ทำไม่ได้อยู่แล้ว อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเขาก็คงมีเครื่องมือที่สามารถจะเอื้อเฟื้อให้เขายืมไปทำงานส่วนตัวได้แล้วนะครับ ผมเองเมื่อกี้ยังนึกยังล้อเล่นๆเลยว่าอยากได้ ปั๊มลมไปพ่นสีรถเพราะเคยทำ <laughs> เพราะคนอื่นก็คงทำได้แบบเดียวกันและอีกอย่างหนึ่งงานทางช่างเนี่ยอุปกรณ์บางอย่างเช่นกุญแจแหวนปากตายเนี่ยมีแค่ชุดเดียวก็ทำอะไรได้ตั้งเยอะตั้งแยะ เพราะฉะนั้นการที่มีศูนย์แบบนี้กระจายไปทั่วท้องถิ่นนี้ก็ จะเป็น ประโยชน์กับชาวบ้านที่จะมาขอยืมไปใช้อย่างแน่นอนครับ
วัตถุประสงค์ ใหญ่ของระดับนโยบายก็คือเป็นการลดรายจ่ายนะครับก็คือลดรายจ่ายก็คือการเพิ่มรายได้ ลดการเสียดุลการค้าจากการสั่งเครื่องจักรจากต่างประเทศเข้ามานะครับโดยมีกิจกรรมที่ให้สถานศึกษาโดยเฉพาะวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีนั้นเนี่ยได้บูรณาการการเรียนการสอน อของนักศึกษานะครับซึ่งเราจัดการศึกษาในด้านวิชาชีพทั้งด้านช่างอุตสาหกรรมแล้วก็ทางด้านบริหารธุรกิจและพาณิชยกรรมรวมไปถึงศิลปกรรมด้วยนะครับในโครงการนี้เราก็ได้นำนักศึกษาในทุกๆทุกๆสาขาวิชาชีพมาร่วมกันนะครับโดยบูรณาการการเรียนการสอนในเรื่องของการ ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนนะครับ นั่นก็หมายความว่าให้ประชาชนนั้นเนี่ยนำเอาเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรกลต่างๆที่ใช้ในการประกอบอาชีพ นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ก็ดีหรือเครื่องมือในการที่จะผลิตสินค้าของชุมชนนะครับ มาให้กับหน่วยงานของวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีซึ่งประกอบด้วยครูและนักศึกษานะครับมาทำการซ่อม ก็เป็นการซ่อมให้ฟรีนะครับ รวมไปถึงยานพาหนะต่างๆด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นโดยใช้ช่างจากนักศึกษาแล้วก็ครูแล้วก็ช่างชุมชนที่เราให้การอบรม